สำหรับใครที่ดาวน์โหลดลิงก์ของพี่ไม่เป็นนะผมก็ให้เราดูวิธีการดาวน์โหลดตามพี่ไปเลยนะครับผมท่านผู้ชมก็ง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชมอย่างแรกนะผมก็มันจะมีแบบนี้ใช่ไหมครับให้เรากดไปที่เพิ่มเติมคำอธิบายหรือว่าไอ้ที่มันเป็นอักษรขีดลงเล็กๆนี่นั่นเองนะผมก็ให้เราแตะเข้าไปเลยนะผม มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับก็ให้เราดูที่คำอธิบายนะผมก็จะมีลิงก์ดาวน์โหลดนะผม APK แล้วมันก็จะมีขึ้นเป็นลิงก์สีฟ้านะผมให้เรากดเข้าไปเลยครับผม กดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับผมมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับสำหรับใครที่มันยังไม่พาลิงก์เข้าไปที่ Google Chrome นะครับผมให้เรากดไปที่จุด3จุดด้านขวาบนนะผม กดเข้ามานะครับผมกดเข้ามาแล้วก็ให้เรากดเปิดใน Chrome นะผมก็กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็มันจะมาที่หน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับผมมันก็จะขึ้นกรุณาอย่าข้ามขั้นตอนผมก็ให้เราห้ามข้ามขั้นตอนนะผม อย่างแรกนะครับท่านผู้ชมให้เรากดไปที่ปลดล็อกลิงก์ที่1นะครับผม เราต้องทำไปทีละขั้นตอนนะครับท่านผู้ชม ก็ง่ายๆเลยผมถ้าเกิดมันเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมผมมันจะพาเรามาที่ YouTube ใช่ไหมครับให้เรากดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะผมสำหรับใครที่บอกว่าพี่ครับผมไม่กดติดตามได้ไหมก็คือมันต้องกดติดตามไว้ก่อนนะผม สำหรับใครที่ไม่อยากติดตามผมก็ให้เราดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะผมแล้วเราค่อยมายกเลิกติดตามนะผม ให้เรากดติดตามกดกระดิ่งนะผมแล้วก็ให้เรามาเม้นไว้เลยนะผมว่า เว็บไหนครับเว็บไหนครับประมาณนี้นะผมหรือว่าใครที่ยังไม่ใส่ ใครที่ยังไม่คอมเมนต์แบบพี่นะผมก็จะมี3 choice ให้เลือกนะผมก็คือ choice ที่1นะผมก็คือเว็บไหนครับ choice ที่2ก็คือขอทุนหน่อยครับ แล้วก็ choice ที่3ก็คือสอนสมัครหน่อยครับ มี3 choice นะผมสำหรับใครที่นั้นผมแต่พี่จะขอเลือกเป็นเว็บไหนครับก็ให้เรา พิมพ์ไปเลยนะผมแต่พี่จะขอคัดลอกไปด้วยนะผมเลือกทั้งหมดคัดลอกเพราะว่าข้อต่อไปมันก็จะใช้เหมือนกันนะผมพี่จะใช้อันนี้แหละเพราะมันง่ายสุดแล้วนะ ก็ให้เรากดไลค์ไปด้วยนะ ก็ให้เรากดปัดกลับนะผมแล้วก็มาขั้นตอนที่2ต่อเลยนะผมเพราะว่าเราได้ทำขั้นตอนที่1เสร็จแล้วนะครับ ก็มาขั้นตอนที่2นะผมก็ให้ทำเหมือนเดิมนะครับผมท่านผู้ชมให้เรากดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะผมแล้วก็คอมเมนต์ไปเลยนะผมเราก็วางไปได้เลยนะผมสำหรับใครที่ทำไปแล้วนะผมก็ให้เราแบบนี้ไปเลยแล้วก็ไปขั้นตอนที่3ต่อได้เลยครับ ก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะผมสำหรับใครที่กดติดตามอย่างนี้อยู่แล้วก็ไม่ต้องกดซ้ำนะผมก็ให้เรากดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์ไปได้เลยนะครับ <coughs> ก็ให้เราวางข้อความไปแบบนี้นะผมแบบเดิมนะครับ แล้วก็มาขั้นตอนที่4ต่อนะครับผม
Grim Boy.
แล้วก็ให้เรากดปัดกลับเหมือนเดิมนะผมขั้นตอนที่ 5 นะครับ พี่จะขอทำให้ถึงขั้นตอนที่ใกล้ๆเสร็จนะผมเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูใหม่อีกรอบนะครับท่านผู้ชม ก็นะผมตอนนี้พี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วผมก็มาถึงขั้นตอนที่ 9 นะผมก็ให้เรากดไปที่ขั้นตอนที่ 9 นะผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะผมเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไปนะผมกดติดตามกดกระดิ่งนะผมก็ คอมเมนต์ไปเหมือนเดิมนะครับผมแบบนี้เลย แล้วก็เรากดปัดกลับนะผมแล้วก็ให้เราสมมุติว่าถึงขั้นตอนที่ 9 อะไรอย่างนี้เราให้เรารีอันนี้ 1 ครั้งนะครับผม แล้วก็ให้เรากดขั้นตอนสุดท้ายไปได้เลยนะครับขั้นตอนที่สุดท้ายมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้แล้วใช่ไหมครับ มันก็จะมีให้เราดาวน์โหลดต่างๆนานาเลยนะผมก็ให้ท่านผู้ชมเลือกได้เลยนะผมว่าท่านผู้ชมอยากจะดาวน์โหลดอันไหนนะครับผม ก็พี่อยากส่วนมากถ้าเกิดพี่ทำคลิปผมพี่ก็จะแบบเอาสิ่งที่พี่เพิ่มมาใหม่ๆผมใส่ไว้ข้างล่างนะผมก็คือจะเป็นไอ้พวกนี้นะผม ก็คือให้เราดาวน์โหลดได้นะผมสำหรับใครที่ดาวน์โหลดไม่เป็นก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดไปที่ลิงก์สีฟ้านะครับผม แล้วก็กดติดตั้งได้เลยนะครับท่านผู้ชมมันก็จะมีขึ้นแบบนี้แต่พี่ยังไม่ขอติดตั้งนะผมเพราะว่าพี่มีไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมก็ไปแล้วครับ ทุกคนบ๊ายบาย